ผู้แทนสภาองค์กรชุมชนในระดับจังหวัดนะคะ ซึ่งวันนี้เราเข้าร่วมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ
ครับก็ถือว่าท่านก็ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนงานภาคชุมชนนะครับ ซึ่งอย่างเมื่อวานนี้ท่านก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานที่เมืองทองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานอยู่ในเครือข่ายของพี่น้องขบวนองค์กรชุมชนเราเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ท่านก็ได้ให้เกียรติมาพบปะพี่น้องสภาองค์กรชุมชนในระดับชาตินะครับ ในการประชุมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตทุกท่านนะครับ รับชมวิดีทัศน์นะครับ สิบเจ็ด ปีสภาองค์กรชุมชนพื้นที่กลางสร้างพลังชุมชนครับ
ของสภาองค์กรชุมชนตำบลปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ
เรียนท่านอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายกันตพงศ์ รังรังสีสว่าง ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายกฤษดาสมประสงค์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ผู้บริหารและผู้แทนหน่วยงาน ผู้ทรงคุณวุฒิขบวนองค์กรชุมชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พระราชบัญญัติสภาองค์กรชุมชน พศ สองห้าห้าหนึ่ง มีเจตนารมณ์ให้สภาองค์กรชุมชนตำบล มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น ตามความหลากหลายของวิถีชีวิต วัฒนธรรม และภูมิปัญญาของท้องถิ่น ส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรชุมชนและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ผ่านมาสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์กรมหาชน ซึ่งเป็นหน่วยงานดำเนินตามพระราชบัญญัตินี้ ได้สนับสนุนการจดแจ้งจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนตำบลจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ด ของจำนวนท้องถิ่นทั่วประเทศ มีองค์กรชุมชนที่ได้รับการจดแจ้งจัดตั้งทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่สิบเอ็ด องค์กร และมีสมาชิกสภาองค์กรชุมชน ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนชุมชนผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สองแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเก้า คน ข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้การสนับสนุนจัดตั้งในที่ประชุมสภาองค์กรชุมชนนะครับทุกจังหวัดขึ้นทุกจังหวัด และสนับสนุนจัดตั้งจัดประชุมในระดับชาติของสภาองค์กรชุมชนตำบลอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง สำหรับการประชุมในระดับชาติของสภาองค์กรชุมชนตำบลในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้จัดขึ้นสองวัน โดยวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการจัดประชุมในระดับชาติของสภาองค์กรชุมชนตำบลตามระเบียบวาระรับรองข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อนำเสนอต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามมาตรา สามสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติสภาองค์กรชุมชน ประกอบด้วยความเห็นและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการดำเนินการนโยบายและแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและกฎหมาย รวมทั้งการจัดทำบริการสาธารณะต่อหน่วยงาน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลต่อพื้นที่มากกว่าจำนวนหนึ่งจังหวัด ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมคุณภาพชีวิตและสังคม จำนวน สาม เรื่อง สรุปปัญหาที่ประชาชนในจังหวัดต่างๆที่ประสบและ และข้อเสนอ ทางการ ข้อเสนอการแก้ไขเพื่อสนองต่อท่านรัฐมนตรีพิจารณาสั่งการตามมาตรา สามสิบสอง วงเล็บสาม จำนวน หก เรื่อง ดังรายการรายละเอียดเอกสารข้อเสนอที่จะมอบแด่ท่านรัฐมนตรีว่ากระทรวงพัฒนาสังคมเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป ส่วนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน เป็นวันจัดสมัชชาสภาองค์กรชุมชน เพื่อสังเคราะห์ข้อมูลและเสนอแนะต่อปัญหาต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆ โดยมีผู้นำ องค์กรชุมชนผู้ทรงคุณวุฒิภาคประชาชนนักวิชาการ และเจ้าหน้าที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนจำนวน สี่ร้อย คน จากที่กล่าวมาจะเป็นการผลการดำเนินการ งานแล้วหนึ่งของสภาองค์กรชุมชนที่ทำบทบาทเป็นกลไกภาคประชาชนในการขับเคลื่อนงานพัฒนาในพื้นที่และเป็นพื้นที่กลางในการปรึกษาหารือของประชาชน เพื่อความเพื่อรวมกันเสนอแนวทางและแก้ไขปัญหาเดือดร้อนที่เกิดขึ้น และเชื่อมั่นว่าพลังของพี่น้องสภาองค์กรชุมชนเป็นกำลังสำคัญของการพัฒนาประเทศให้เกิดความยั่งยืนต่อไป ในนามของสภาองค์กรชุมชนและภาคประชาชนขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ได้ให้เกียรติมารับมอบข้อเสนอเชิงนโยบาย ความเห็นของข้อเสนอแนะของทาง ข้อเสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนทั่วประเทศ จะได้รับการตอบรับสนองจากรัฐบาลและผู้บริหารนำไปสู่การแก้ไขทั้งระดับนโยบายและ ระดับปฏิบัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอขอบคุณครับ
ครับและลำดับจากนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านอัคราพรหมเผ่าได้พบปะพี่น้องสภาองค์กรชุมชนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ ที่ให้เกียรตินะครับ ผมเชิญมาร่วม พบปะ ขอเรียกว่าสภาผู้ทรงเกียรติได้ไหมครับ หลายท่านที่ผมคุ้นหน้าคุ้นตาว่าก่อนจะมาเป็นรัฐมนตรีนี่ผมเป็นผู้บริหารท้องถิ่นมาก่อนนะครับ เป็นนายกอบจ.พะเยาอยู่สองสมัย เป็นรองนายกสมัยหนึ่ง แล้วก็ตอนเข้าเป็นรองนายกเขาก็ยึดอำนาจ ก็เลยโชคดีอยู่ยาวนะพี่มุกดานะ ทำงานร่วมกับพี่มุกดาที่พะเยา เพื่อที่จะดูแลนะครับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย ซึ่งก็เป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ ปัจจัยหนึ่งนะครับ พอหมดวาระจากผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ คิดว่าจะได้พักแล้ว ก็ถูกให้มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะครับ สองรอบ ก็ว่าจะหยุดนะครับ มามาเป็นรัฐมนตรีพม.นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้บริหารประเทศที่ท่านเข้าใจถึงท้องถิ่น เข้าใจถึงรากหญ้า และได้หยิบยื่นโอกาสนี้ในฐานะที่ผมเป็นผู้บริหารท้องถิ่นมาก่อน เราต้องยอมรับว่าท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ ใกล้ชิดปัญหา ใกล้ชิดประชาชน แล้วรู้ถึงความต้องการของประชาชนรากหญ้าที่เขามีความต้องการในเรื่องของที่อยู่อาศัย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ ทุกครั้งที่อบจ.จะลงพื้นที่เข้าไปเยี่ยมนะครับ กลุ่มเปราะบางตามบ้าน เพื่อที่หนึ่งเขาจะบูรณาการร่วมกับท้องถิ่นก็คือเทศบาลและอบต.ในเรื่องของผลักดันงบภายใต้สปสช.ในการซ่อมบ้านนะครับ แต่เวลามันเปลี่ยนนะครับ งบที่เคยได้จากสปสช.มันหลักหมื่นเนี่ยค่าเหล็กก็ขึ้น ค่าปูนก็ขึ้น หินทรายขึ้นทุกอย่าง มาอยู่พม.โชคดีหน่อยนะครับ ที่ผมกับท่านปลัดกันตพงศ์ท่านผอ.กฤษดา เรามีงบประมาณที่ดูแลกลุ่มเปราะบางนะครับ ซึ่งทางปอช.ก็เดินในเรื่องของบ้านมั่นคงนะครับ บ้าน บ้านมั่นคงในท่านผอ.มีงบช่วยอยู่ ยกตัวอย่างที่ ที่เชียงใหม่นะครับ ที่ เรนบอมที่เกิดจาก ภาวะโลกร้อนหรือ climate change นะครับทำให้ ฝนที่เชียงใหม่เนี่ยโดยเฉพาะที่ปางอุ๋ง ตกเป็นหย่อม ซ้ำๆเป็นระยะเวลานานๆ ก็ทำให้ดินบริเวณนั้นนะ อุ้มน้ำไม่อยู่ พออุ้มน้ำไม่อยู่ก็เกิดเกิดแลนด์สไลด์ ดินสไลด์นะครับรวมกับน้ำโคลนต้นไม้ ภูเขาทั้งลูกไหลลงมา กลบฝังกลบทั้งคนทั้งบ้าน ที่ปางอุ๋งนะครับ ผมกับท่านปลัดก็ เดินทางไปนะครับก็ใช้งบนี่แหละครับ บูรณาการร่วมกับ กระทรวงเกษตรก็คือชลประทานขอเครื่องจักรมาขุดดินออก นะครับหาพี่น้องประชาชนที่ถูกฝังกลบ ทุกวันนี้ก็ยังหาหา หาร่าง ครบไม่หมดแต่ว่าด้วยความเร่งด่วนของงบประมาณที่เรา เข้าถึง ก็มีการอพยพพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่ง ไปสร้างที่ใหม่ที่ทางป่าไม้อุทยานกันไว้ให้ ส่วนหนึ่งก็ซ่อมบ้านโดยใช้งบของพอช แล้วก็ของ พม นะครับซึ่ง หลายท่านยังไม่ทราบว่าพมนี่เรามีงบอะไรบ้าง ที่ผ่านมาที่ทำงานร่วมกับท้องถิ่นก็คืออบจก็จะมีแค่ งบส่วนหนึ่งถ้าเกิดภัยพิบัติก็จะเป็นปภจ่ายมาในนามของกาชาดจังหวัด ซึ่งไม่ให้ซ้ำซ้อนกับ งบของท้องถิ่นนะครับก็จำกัดแค่ สี่หมื่น แต่พมเรามี ดูแลเรื่องกลุ่มเปราะบางกรณีที่เกิดภัยพิบัตินะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับเวลากลับไปพื้นที่ ช่วงนี้ยิ่ง น้ำท่วมบ้านนะครับ น้ำท่วมชุมชนท่วมพื้นที่การเกษตรเรื่องของท่วมพื้นที่การเกษตรอยู่ที่ เกษตรที่เขาจะเยียวยาท่วมบ้านอยู่ที่ปภแต่กรณีที่เราต้องซ่อมบ้านอยู่ที่พมก็คือเราดูแลเรื่องคน บ้านไหนที่มีกลุ่มเปราะบาง ที่เป็นเด็กแรกเกิดถึงหกขวบนะครับพมเรามีงบ นะครับในการเข้าไปช่วยซ่อมแซมบ้าน สี่หมื่น ใช่ไหมครับท่านปลัด สี่หมื่น บาท ถ้าบ้านไหนนะครับที่ประสบภัยพิบัติบ้านเกิดความเสียหาย มี คนพิการอยู่ในบ้านพมก็ช่วยอีก สี่หมื่น ถ้าบ้านหลังนั้นนะครับมีทั้งเด็กแรกเกิดแล้วก็มีคนพิการอยู่ในบ้านพมให้สองกลุ่มก็คือเป็น แปดหมื่น แต่ว่าอีกบ้านบ้านหลังนี้นะครับมีผู้สูงอายุ อยู่ในบ้านเราให้ เงินช่วยเหลือในการซ่อมบ้านอีก สี่หมื่น เมื่อไหร่ที่บ้านหลังนั้นนะครับมีทั้งเด็กมีทั้งคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน พมเรามีงบให้ในการซ่อมบ้าน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ นี่จะเป็น โอกาสทางหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาช่วยการทำงานของ สภาองค์กรชุมชนเราได้มากขึ้นเสริมเสริมเปิดเสริมสมรรถภาพในการทำงานของทุกท่านนะครับ ผมเชื่อแน่ว่าการประชุมครั้งนี้นะครับ จะเป็นการรวมพลังขององค์กรเรา ซึ่งเป็นองค์กรที่ สะท้อนปัญหามาจากท้องถิ่น เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ผม ได้บูรณาการการทำงานร่วมกันกับท้องถิ่นสามสมาคม สี่กระทรวง ก็คือกระทรวงที่ท่านธรรมนัส พรหมเผ่ากำกับก็จะมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็กระทรวงพมนะครับ บูรณาการร่วมกับสามสมาคมก็คืออบจประเทศไทย สันนิบาตแห่งประเทศไทยนั่นก็คือเทศบาล แล้วก็ สมาคมอบตแห่งประเทศไทย ที่เราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเพื่อที่หนึ่งนะครับ จะได้บูรณาการงบประมาณร่วมกัน เหมือนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดภัยพิบัติปุ๊บนะครับ ระดับจังหวัดอบจมีเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่พอเราสามารถใช้ เอ็ม โอ ยู เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ยืมเครื่องจักรของชลประทาน ตั้งค่าน้ำมันเบิกจ่ายที่ชลประทานได้ โดยใช้ เอ็ม โอ ยู เท่านั้น นะครับ ก็อยากจะฝากนะครับ เวทีนี้สะท้อนไปทุกท่านว่ามิติการทำงานใหม่ของ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ยุคที่ผมเข้ามาบริหาร เราจะมีการยกร่าง แผนการพัฒนานะครับ หนึ่งปี สามปี ห้าปี สิบปี โดยการ ยกร่างจากปัญหาจากท้องถิ่นจากความต้องการของพี่น้องประชาชน เพราะว่ากระทรวงเราภารกิจหลักที่ท่านก็ทราบอยู่แล้วว่า เราดูแลตั้งแต่แรกเกิด จนถึงเชิงตะกอน นั่นก็คือตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ จะเป็นภารกิจที่กระทรวงพมเราต้องเข้าไปรับผิดชอบไปเข้าไปดูแล โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มเปราะบาง นะครับ ล่าสุดนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ ครม.มีการพิจารณาเรื่องของ คนละครึ่ง plus นะครับ ผมก็ได้สะท้อนไปที่ครม.ว่า มติครม.ควรจะปรับโดยเฉพาะกระทรวงการคลังในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยุคก่อนเนี่ยครับ เวลา เงินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีระบบสแกนหน้า นะครับ การสแกนหน้านี่จะเป็นภาระเป็นอุปสรรคมากสำหรับกลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานที่จะพาไป อย่างตู้ เอ ที เอ็ม ไปที่กรุงไทยเพื่อสแกนหน้า หรือแม้กระทั่งคนพิการ ผู้ป่วยติดเตียง นะครับ ผมก็เลยเสนอไปที่ครม.ว่ากระทรวงการคลังควรจะยกเลิก นะครับ มาตรการหรือว่า เงื่อนไขนะครับในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะในเรื่องของการสแกนหน้า เพื่อที่จะหนึ่งนะครับ การเข้าถึงสิทธิ์เขาแล้ว เวลาเขาจะไปซื้อของแลกของ ไปไม่ได้ติดเตียง คนที่ไปซื้อในพื้นที่ก็คือ อสม อพม กลุ่มบริบาลที่ดูแล ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่บ้าน กลุ่มคนกลุ่มนี้ก็จะถือบัตรเนี่ย ไปซื้อของแทนผู้ป่วยติดเตียงโดยไม่ต้องมีการสแกนหน้า นะครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับที่บางครั้ง ผู้บริหารแต่ประเทศเขาอาจจะเข้าไม่ถึง โดยอาจจะไม่ได้เข้าไปสัมผัสเหมือนที่พวกเราทำงานอยู่กับคนอยู่ข้างล่าง นะครับ กระทรวงพม.นี่ก็จะปรับวิธีการทำงานใหม่นะครับภายใต้ แนวการทำงานแบบพม.ใกล้คุณ นะครับ ผมก็จะให้นโยบายทางท่านปลัด ท่านอธิบดีทุกท่านว่าต่อไปเนี้ยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เราเรียกพม.เนี่ยจะต้องใกล้คน ใกล้คนยังไงครับ ก็ใช้ เอ็ม โอ ยู ที่ทำเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา บูรณาการร่วมงานกับทำงานกับท้องถิ่น ทำงานร่วมกับข้ามกระทรวงกับสาธารณสุข ก็คืออสม เพราะว่าพม.เนี่ยเรามีแต่พมจ.ก็คือมีพัฒนาสังคมจังหวัด เราไม่มีระดับอำเภอ เราไม่มี ระดับตำบล ไม่มีระดับหมู่บ้าน เหมือนเกษตร เกษตรเขามีเกษตรจังหวัด เกษตรอำเภอ เกษตรตำบล แล้วก็ระดับหมู่บ้านเขาก็มีเกษตรอาสา หมอดินอาสา เรามีอพม.ที่ค่อนข้างจะจำกัด นะครับ เนี่ยฮะ ก็ใช้บูรณาการร่วมกัน แล้วก็พี่น้องอพม.ที่เป็นอาสาสมัครดูแล กลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้ป่วยติดเตียง ผมก็ให้นโยบายทางท่านปลัดนะครับ มีการ ยกระดับอพม.ให้เป็นนักบริบาล โดยใช้หลักสูตรเดียวกับของกระทรวงสาธารณสุขที่มี เขามีหลักสูตรนวดแผนไทย นะครับ กำหนดชั่วโมงกี่ชั่วโมง ชั่วโมง ชั่วโมง เขาก็ได้ใบไป บริบาลก็เหมือนกันครับ ผมก็ให้นโยบายท่านปลัดว่า ทุกภาคนะครับ ที่มีมหาวิทยาลัยให้พม.เราไป เอ็ม โอ ยู เพื่อที่จะให้ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ของมหาลัยเหล่านั้นส่งบุคลากรมาอบรมอพม.ให้มีความรู้ มีทักษะ มี skill ในเรื่องของการ บริบาลดูแลผู้ป่วยติดเตียงและกลุ่มเปราะบาง แล้วบุคคลเหล่านี้นะครับ เมื่อที่เขาจบหลักสูตร กี่ชั่วโมงนะครับ ปลัดสอง ผมไม่แน่ใจ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ หรือ สองร้อยแปดสิบ ชั่วโมง เขาก็จะได้ใบนะครับ บัตรที่เขาอบรมเสร็จแล้วเนี่ยเป็น certificate ที่ รับรองว่าเขาจบหลักสูตรบริบาล สามารถเข้าไปดูแลกลุ่มเปราะบางได้ทั้งหมด และได้รับค่าตอบแทน ใน อัตราของ พนัก พนักงานจ้างราชการใช่ไหมฮะ หนึ่งหมื่น บาท กล่าวนะครับ หลังจากที่เขาเขา upskill เป็นนักบริบาลภายใต้ของพม.เสร็จแล้วเนี่ยก็จะขยายไปนะครับ ทุกวันนี้ครับบริบาลหนึ่งคนต่อกลุ่มเปราะบางหนึ่งร้อยนะครับที่กระทรวงพม.ทำอยู่ ผมก็ให้นโยบายปลัดว่าต้องเพิ่มหลักสูตรอบรมบริบาลไปกระจายไปทุกจังหวัดนะครับไปกระจายไปทุกจังหวัดให้ได้บริบาลหนึ่งคนต่อกลุ่มเปราะบางสิบคนนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพหรือว่า skill การทำงานของเขาก็จะได้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับในสิ่งที่ทางพม.เราวางระยะยาวไว้นะครับสำหรับโครงการเรื่องของบ้านก็เหมือนกันครับท่านท่านผู้ทรงคุณวุฒิคุณวุฒิทุกท่านท่านคณะกรรมการท่านเครือข่ายสภาองค์กรทุกท่านนะครับ เรื่องบ้านก็เหมือนกันนะครับ ผมได้ยกร่างนะครับในการจะของบกลางกรณีที่จะ kick off นะครับการซ่อมบ้านผู้เปราะบางผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้ทั่วประเทศนะครับโดยการ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับเราจะของบกลางจะ kick off กันทั่วประเทศก็ฝากทุกท่านด้วยแล้วก็ขอบคุณแล้วก็สิ่งที่ผมคาดหวังกับสภาองค์กรชุมชนก็คือช่วยเป็นกระจกนะครับสะท้อนปัญหามาจากข้างล่างนะครับผมอยู่ระดับกระทรวงอยู่ข้างบน ปัญหาที่ท่านสะท้อนมาผมจะได้เป็นวาระส่วนหนึ่งให้สสไปหารือเป็นกระทู้ก่อนประชุมสภาที่ในสภา สสเนี่ยเขาจะมีผู้สื่อข่าวติดตามเขาเยอะ ในสภาก็มีสถานีวิทยุโทรทัศน์สภา แล้วก็มีผู้สื่อข่าวเยอะมากเป็นร้อยๆสำนัก เวลาเขาพูดทีเสียงเขาดัง อย่างองค์กรเราเข้มแข็งก็จริงแต่เราต้องยอมรับเสียงเราก็ยังเบาอยู่ เราก็จะใช้สสพูดแทนเรา สสพูดเสร็จวาระที่สสหารือก็จะเข้ามาที่ครม.เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีที่จะต้องเอาเข้าครม.เสร็จแล้วผลักดันงบประมาณลงไป นี่คือระบบการทำงานที่มันจะเขาเรียกอะไร impact มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล มีกำลังมากขึ้นนะครับ ฝากทุกท่าน ท่านอยู่ข้างล่างอยู่กับปัญหานะครับ จะเก็บปัญหาไว้สะท้อนขึ้นมาข้างบน ผมจะเอาปัญหานั้นเข้าไปสู่กระบวนการที่จะผลักดันงบประมาณลงไปข้างล่างครับ ขอบคุณแล้วก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้องค์กรเราขับเคลื่อนด้วยความเข้มแข็งครับ ขอบคุณครับ
ไทยค่ะ
ครับลำดับถัดไปก็จะเป็นการถ่ายภาพนะครับ สิบแปด ครับ
ขอเฮดังๆสูงๆหน่อยค่ะ เมื่อสักครู่อยู่ล่างเกินไปขออนุญาตสูงๆค่ะ เฮด้วยนะคะ เฮเฮขออนุญาต
ขอบคุณครับ เสียงเพราะมากครับ
ค่ะ